คุณเฉียงอยู่ไหนแล้วคะ เวิ้งถึงแล้วนะคะ อ๋อรถคุณเฉียงใช่คันสีดำนี้ปะคะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ ทั้งหล่อทั้งรวยเดี๋ยวจะหลอกให้หมดตัวเลยคอยดู คุณเฉียง
รอนานไหมแต่งตัวสวยนะเนี่ย
รอได้ค่ะ เราไปหาอะไรกินกันเลยไหมคะ หิวจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเวิร์กไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมตามไป ธุระแป๊บหนึ่ง
รีบมานะคะ
ไปครับ
ร้านสวยมากเลยค่ะ น้องคะ น้อง น้องคะ
ค่ะ ขอโทษนะคะลูกค้า
เรียกก็ไม่ได้ยิน เรียกตั้งนาน ไม่รู้หรอคะว่าวันนี้พี่มากับใคร
ขอโทษนะคะลูกค้า พอดีหนูเพิ่งมาทำงานใหม่เดี๋ยวดูเมนูก่อนนะคะ
งั้นพี่ขอสั่งเป็น อะไรก็ได้ที่แพงๆ ที่พนักงานเสิร์ฟจนๆ อย่างน้องเนี่ย ชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้กินนะคะ แล้วก็เอาเป็นมาช่วยดูหน่อยค่ะ อันเนี้ย
อันนี้จะเป็นมัดรูมซุปกับลาซานญ่าค่ะ
เอามาอย่างละหนึ่งแล้วกัน คนใต้สินะเราอะ ทองแดงเชีย อ๋อแล้วก็ขอน้ำเปล่าก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
จ้าลูก
มีลูกติดด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีค่ะ รักเด็กมากค่ะ ชูชีลูก ชูชี
เรียกแม่เหรอลูก
เอ้ย แบ่งเหรอคะ
ติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีค่ะ ขนมปังค่ะ
นี่ค่ะ ลูกค้า
เดี๋ยวผมหารูปแป๊บนึงนะครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ จะตั้งใจดูเลยค่ะ
เลี้ยงง่ายครับตั้งใจดูดีนะครับแต่ว่าอย่าให้ดูจอนะ
โอเคค่ะโอเคไปเลยค่ะคุณเฉียงไปเลย
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ นั่งไปค่ะ นี่อ่ะ ดูการ์ตูนใช่ไหม ดูไปเลยอ่ะ โอ๊ย ผู้ชายอะไรหล่อรวยแต่ข้อเสียมี อ๋อดูเลยค่ะดูเลยอยากทำอะไรเชิญค่ะ ไหนลองเรียกแม่สิ นี่ ไม่ให้หรอกจ้ะ ใครจะให้ แล้วอย่าไปบอกพ่อแกล่ะว่าฉันให้ดูจออ่ะ เข้าใจไหม รำคาญว่ะ
พอเถอะครับคุณ
พี่เฉียงเป็นน้าของชูชี คนขับรถชื่อชิง บ้านอยู่ท่าฉาง ตระกูลฉอชิงไม่ต้อนรับพี่สะใภ้อย่างเธอแล้ว เพราะฉะนั้นออกจากร้านฉันไปซะ
นี่ร้านของเธอเหรอ ไม่ดูจากหน้าสองคนเนี้ยคนละพ่อกันสินะหน้าถึงได้ต่างกันขนาดเนี้ย ไปก็ได้ มีผู้ชายหล่อฉันเป็นอีกเป็นร้อยเป็นพัน
คือ
อ่ะ แต่ก่อนฉันจะไป ฉันขอไปด้วยฉันหิวฉันขอไปด้วยฉันหิว
เดี๋ยว
จะง้อฉันเหรอ
เอาทอดมันไปด้วย เดี๋ยวไม่อิ่ม